ก็สุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขนอที่จะต้องไปเสี่ยง เอา เอ๊ะ โชคดี อัน โอ้ อยากไปแล้วนะ อยากไปแล้วนะ โอ้ย เออ เออ ดูพี่เป้แสบตานะ เฮ้ย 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 แรงมึงวะ เฮ้ย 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 พี่
นี่แรงแล้วเหรอ
อ้าว
นี่แรงแล้วเหรอ
เอา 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 เย้ เฮ้ย ดีก็ลองแกล้งวะ โอ้ย บอกแล้วว่าแสบตา เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ เค็ม เค็ม ไอ้เหี้ย เค็ม ไอ้สัส
เลี้ยวไว้ เลี้ยวไว้ เลี้ยวขวา ขวา เฮ้ย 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 คนหน้าขับให้ดีนะ คนหน้า เฮ้ย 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 ไปแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ย เร็วไปดิ ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ใครทำหัวกู
อะไรวะ ไปเร็วไป ไป
เฮ้ย ไอ้เยี่ยวก่อน เยี่ยวก่อน
ไป ของไม่อยู่อีกครับ เฮ้ย จัดให้น้องมันหน่อย อยู่ฝั่งนู้นก่อนนะ ลืมให้จอยมาขึ้น ไอ้นัทจะอยู่หน้า ให้พี่เป้อยู่ท้ายไปโก เออ ให้แบบอะไรขนาดนั้นล่ะ ปล่อยขาไปเลย
โบดูดิ อย่างนี้เลยนะ
เออ เกาะไว้
อะไร
โอ้โห พูดว่า ช่วยดึง ช่วยดึง ช่วยดึงหน่อย เออ ช่วยดึง เอา มา
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ขาไก่ขึ้นมาขาไก่ขึ้นมา
อย่าเพิ่ง หนึ่ง สอง
เออ หันหลังแถวพี่
ไอ้โมที่จับกู จับกู
เฮ้ยไม่ขี่รถด้วยอะ เป็ดเป็ด แรงๆเลย เอานะ ช่วยกันเอียงด้วยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอย่าเพิ่ง ว้า
โอ้ย
เฮ้ย ขวาไว้ขวาไว้ ไหนวะ เอาเฮ้ยทำไมเงียบจังอะรถเนี่ย เอาสู้เบา
เอาแล้ว เกาะไว้ เอาแล้วเอาแล้ว ขวาขวาขวา ขวา ขวา
โอ้ยเจ็บนะ
ยังเว้ยยังเว้ยยังเว้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรตุงตุง
โอ้ยเอาแล้ว
เอียงไว้
เอ็ดคุ้ม เมียคุ้มว่ะ เฮ้ยมามา อ้าวแบตหมด
ว้าว
ไหวไหว อะไรชมวิวไว้กูมาแล้ว หอกไอ้เหี้ย ไว้อีก
ไอ้ ไอ้
ไว้เลย
โอ้โหทีนี้ท้ายจังนะเขาหัวร้อนหน้าเนี่ย
แล้วถ้าไม่มีอะไรทู่
อ้าวไอ้นัทไอ้ควย มึง เสือกบอกมีอะไรทู่ๆวางมาทำไง โอ้พี่ เฮ้ยอะไรเนี่ย
โดดไหน อ๋อใจอย่างนี้เปล่า
อ๋อไม่ใช่เขาจะให้เราปวดแขนก่อนมาเอา จับไว้จับไว้
ชมวิวชมวิว
ยังอยู่ยังอยู่ โอ้พายแอร์ได้ส่งแน่เลย
น่าจะไม่ได้
แล้ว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 อ๋อของเอาใช่ แหลกแล้วแหลกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ขอพายแอนมาส่งเลยดิ
ดำเราด้วยเลยดิ
ไม่ได้หรอกตรงนี้รถ
ทำไมอะ น้ำมันหมด ฮะ
โอ้
อะไรนะ พี่กี่นาทีแล้ว สิบนาที ยาวๆ หายบ้าเปล่า รอบต่อไปนี้
เป็นรอบที่เราจะโดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
ก่อน
นัดเอ้ย
ไอ้โบ้ ไอ้สัตว์มึงนั่งทับเชือกกูอะ
เอาละมือเฮ้ย พร้อมยัง
ไปเต็มเหนียวไปเลยพี่
เอ้ยเหมือน
โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้
โอ้
ย
ไฟหมดแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ถ้ามีบันไดเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ อย่ามองลง อย่ามองลง เค็ม
ไอ้สัตว์ ร่างกายต้องการไอโอดีน
เออ กูไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ้ย เดี๋ยวบอกว่าแก้วรู้จักกันดิ
ยังไว้มาคนละฝั่ง เดี๋ยวฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวพลิกอีก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย ไม่ขึ้นว่ะ
เอา
หนึ่ง สอง
เอา
ไม่ขึ้นว่ะบัง
เอาไปจับให้ ทำไมอะ ดิ ไปขึ้นนะ ขึ้นเลย ขึ้นเลย
เดียวแหละ
ไม่ ให้ดึงด้วย เดี๋ยว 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 พี่จะเอา รถกันดิ เฮ้ย เราน้อยหันหลัง
โอ้ย ตะคริวอีก ไอ้เหี้ย ตะคริว
โดดลงคนหนึ่งแล้วล่ะ
พร้อมกันไหม
ยังสู้อยู่
เริ่มไม่ค่อยสู้แล้ววะ
เย้ เอา โอ้ย เฮ้ย ลืมเงียบมาเสียงมันหมดแรงแล้ว มันหมดแรง เดี๋ยวไปไกลดีกว่า โอ้ย เอาอีกแล้ว เจ็บหน้าไหม
ไอ้เหี้ย
เออ เจ็บจริงๆ เออว่ะ
โดดตอนนี้ยังทัน เอา เอา เอาแล้ว แล้ว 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 เอาแล้ว
จะความ โอ้ย ขาแหก ไอ้เหี้ยขาแหกขาแหก
เฮ้ย เฮ้ย ขี้มูก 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 ขี้มูก
แหก แหก หมดกันไอ้สัตว์ อย่าเอาไปลงนะ
นี่ครับ
ไปอยู่ครับ โดดก่อน แหกก่อนพวก แล้วก็ปล่อยกลับไปเลยนะครับ สักครึ่งชั่วโมงให้กลับมารับ
ยัง ยัง เมื่อกี้เป็นการซ้อมครับ ซ้อม ซ้อม
เอาแล้ว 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 แสบตาชิบหาย
เดี๋ยวอีก มาใครพูดมาวะ เหี้ยใจคอไม่ดีเลยสัส
เอาแล้ว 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 เอา โอ้ย แสบตาชิบหาย
กูจะไม่ร่วงแล้ว คอยดู ไอ้สัส แม่งดังปุ๋งเลย
จะไม่ร่วงอยู่แล้ว
ใคร
ได้ครับ
ได้กี่รอบพี่ ไปส่งตรงผู้หญิงได้ป่ะ แบบไปคว่ำตรงนั้นอะ คว่ำในนี้เหรอ ฮะ
มันตื้น
อีกรอบนี่คือร่วง
ใจเย็นสิหายใจก่อน
เดี๋ยวผมคนท้าย
พี่มีถังออกซิเจนป่ะ ออกซิเจน
เดี๋ยวผมคนท้าย
มา มาคนที่สองเลย อะไรนั่งแล้ว จะนั่งก่อนนะ
กลางใครขึ้นก่อน ช่วยหน่อย
เดี๋ยวกูไปขึ้นก่อนก็ได้กูไปดึงมึงปล่อยก่อนปล่อยเชือก
เออพี่ผมนั่งหลังดิ พี่นั่งหลังไง เดี๋ยวพี่แป๊บนึง รอบสุดท้ายครับ
สู้ตาย
ไปพี่ ฮะ
เธอไปหน้า เฮ้ยอย่าไปเล่นไปเล่น ตอนนี้นะครับทุกคนเงียบกริบกันแล้วเอาแล้ว อยู่ไว้อยู่ไว้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเลย
แล้ว
โอ้ย เหี้ย หมดแรงว่ะ เรียบร้อย
ยัง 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 เอาแล้ว อะไรนะ อะไรนะ
เจอซ้ายกับขวา แขนหลุดเลย
ตายเลย เราอุตส่าห์ไม่ร่วงอะ เอาใหม่ เอาใหม่
ผลักกันทำไม ผลักกันทำไม
โคตรเก่งไอ้เหี้ยเลย
พี่รับด้วย
ว่ายไม่ไปเลยวะ ผลักกันทำไมวะ
เกือบ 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 ไปถึงซ้ายก็รูดแล้วดิ ใส่ข้างหน้าเปล่า เดี๋ยวดู กลัวเปล่า
เดี๋ยวผมต้องหลัง
แล้วบอกกูอีกอะ รอแป๊บนึง หายใจไม่ทัน
โอ้ อย่าหมกเก๊ก
หมดแรงกับพวกมึง
เอาเร็ว ไม่ได้ เอาขาลงก่อน